ช่วงที่สามสนับสนุนโดยวุ้นเส้นตรากิเลนคู่ คุณผู้ชมคะคุณนายจ่ายตลาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เข้ามาสู่ครัวคุณนายค่ะพี่อันคะวันนี้เมนูเนี่ยบอกคุณผู้ชมอีกสักครั้งว่าเราทำอะไรกันคะ
ค่ะสลัดปลาเค็มนะคะวันนี้
แล้วก็อีกหนึ่งสิ่ง
หมูย่างซอสมะขาม
หมูย่างซอสมะขามนะคะ
ใช่
ถ้าเราต้องทำสองสิ่งนี้เราต้องทำอะไรก่อนคะพี่อัน
ค่ะเราเริ่มจากสลัดก่อนเลยก็ใส่น้ำมันมะกอกนะคะ Extra Virgin คนให้ให้เหมือนเติมฟองอากาศเติมอากาศเข้าไปนะคะสักพักหนึ่งเพื่อลดกลิ่นลดอะไรของตัวน้ำมันมะกอกนะคะใส่น้ำตาลทรายนิดนึงโอเค
ค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะได้มั้งคะ
แถมหน่อย
ช้อนครึ่งนะคะ
น้ำสลัดของเราเนี่ยจะเปรี้ยวนำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นน้ำส้มสายชู
อืม เราไม่ต้องใส่น้ำส้มสายชูฝรั่งเหรอคะที่ดำๆอะค่ะ
ไม่เป็น vinegar อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้เราใช้น้ำส้มสายชูกลั่นธรรมดา
ของเราได้เลยนะคะ
ค่ะแล้วก็ใส่ปลาเค็ม
ทยอยใส่
ก็จะเค็มเค็มปลาเค็มและใส่ปลาทูน่าลงไปจำนวนมากเท่าที่ต้องการได้เลย
น้ำสลัดได้แล้วนะคะ
เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมีผักกาดแก้ว
เราได้ใบใหญ่โตขนาดนี้มา
เราก็ ใช่เราก็เอามาฉีกให้มันเล็กพอคำ
อันนี้ก็พอคำนะคะ
<laughs>
เพียงแต่ว่าเพื่อนจะเลิกกินข้าวร่วมกับเราก็แค่นั้นเองค่ะ
แล้วเราก็เราก็ราดน้ำสลัดนี่ลงไป แต่งหน้าด้วยพริกที่เราซอยไว้เรียบร้อยแล้วพริกทอดนะคะเรียบร้อย
ก็จะได้เป็นนี่เสร็จแล้วไม่ยากเลยนะคะสลัดปลาอินทรีเค็ม
ใช่แล้ว
ได้หนึ่งเมนูแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมาทำสเต็กหมู
กับซอสมะขาม
ซอสมะขามค่ะ
ค่ะก่อนอื่นก็เราเตรียมหมูซึ่งล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะพี่อันใช้ส่วนไหนนะคะ
หมูเนื้อสันค่ะ
อ๋อค่ะหมักหน่อยหมักหน่อย
หมักไว้สักนิดนึง
อันนี้ซอสอะไรคะ
เป็นซีอิ๊วขาวธรรมดาค่ะ
อ๋อซีอิ๊วขาว
นะคะ
หลายซอสมากเลยค่ะ
ซอสปรุงรสพริกไทยนิดหน่อย
ค่ะ ถ้าไม่ออกทีวีค่ะพี่อันคะ พี่อันจะจ้วงมือลงไปบีบนวด เนื้อหมูเลยหรือเปล่าคะบอกคุณผู้ชมเลยค่ะ
<laughs> ไม่น่าค่ะไม่น่า
ไม่ได้ทำกันนะคะ
ไม่น่าค่ะเดี๋ยวเราจะล้างมือลำบาก
อ๋อเดี๋ยวกลิ่นซีอิ๊วจะติดตามตัวเราไปทุกหนแห่ง
กลิ่นมันจะ ถูกต้อง
คุณผู้ชมที่บอกว่าแอะแอะแอะเดี๋ยวขอใช้มือได้ไหมพี่อันบอกว่าถ้าคุณผู้ชมใช้มือเนี่ยเวลาคุณผู้ชมทานเสร็จแล้วแล้วเพื่อนเพื่อนคุณผู้ชมก็จะบอกว่าเธอเธอเธอหมักหมูมาใช่ไหม
ถูกต้อง
อันนี้เราเริ่มตั้งกระทะแล้วโดยเอาเนยไปละลาย
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่หมูที่เราหมักไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไป ให้ชีชา
โหเสียงมาแล้ว
ค่ะ
ทำน้ำจิ้มแจ่ว
ค่ะน้ำจิ้มแจ่วเตรียมไว้หน่อยก่อนถึงซอสมะขามนะคะเครื่องปรุง
ได้ค่ะอ่ะก็อยากรู้เหมือนกันเขาทำยังไง
ค่ะก็ไม่ยากเลยค่ะมีน้ำปลา
ค่ะ
น้ำมะนาว
ค่ะ
น้ำตาลหรืออันนี้เราเคี่ยวไว้แล้วเป็นน้ำเชื่อมนะคะ
ใส่น้ำตาลนิดหน่อย
พริกป่น
อื นี่ป่นไม่ละเอียดด้วยนะคะ
ค่ะ
มันถึงจะ
ข้าวคั่วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หอมซอยค่ะ
หอมแดงซอย ผักชีฝรั่งหรือเปล่าคะเนี่ย
ค่ะใช่แล้วเสร็จเรียบร้อยเตรียมพอสมควร อ่า
กว่าจะได้เสิร์ฟเนี่ยกลับไปกลับมากี่รอบคะ
จริงๆพยายามว่าแค่สองรอบแค่นั้นนะคะ นี่ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบให้ความสุกของหมูเนี่ยแค่ไหน
นี่เราขอมีเดียมกันแล้วกันนะคะ
ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราก็จะมาทำ
ทำอะไรนี้ได้เลยคะ
ซอสมะขามเราก็จะใส่ น้ำมะขามเปียกก่อนนะคะ ต่อไปก็เป็นน้ำเชื่อมที่เราเตรียมไว้
อัตราส่วนของน้ำตาลกับน้ำมะขามมันคือยังไงคะพี่
หนึ่งต่อหนึ่งเลยก็ได้
เท่ากันนะคะ
ใช่
กว่ามันจะหนืดก็คือว่าไอ้น้ำมันต้องระเหยพอไอมันระเหยมันคือหอมมาก
เอาละใช้ได้ ส่วนหนึ่งเราอาจจะราดเพื่อที่จะ แต่งจานไปเลยก็ได้
สองเมนูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปชิมบนโต๊ะอาหารนะคะ
ใช่ค่ะเราไปกัน
ชิมแล้วนะคะ
ค่ะ
ชอบที่สุดเลยค่ะเอาสลัดกันแล้วกันนะคะเพื่อความง่าย
เอาไหนก่อนดี สลัดปลาเค็ม
สลัดปลาเค็มค่ะ อืมผักสดกรอบ
มันกรอบ
หอมกลิ่นปลาเค็มนะคะตลบอบอวนไม่ได้ว่าปลาเค็มเนี่ยเราจะไปคิดว่าโอ้ยต้องเค็มแน่ๆเลยไม่จริงเลยนะคะอ๋อมันกลิ่นหอมๆอื
เอากลิ่นเอากลิ่นเอากลิ่น หอมมากหอมมาก
ม ถึงว่าอันนี้เป็นที่ลือเรื่องมากในนครนายกนะคะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อ่ามี คนที่อยู่นครนายกเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยถ้าเป็นฝีมือคุณอันนี่คืออร่อยมาก
<laughs>
สเต็กหมูนะคะ
หมูสเต็กหมูใช่แล้ว
น้ำซอส
ซอสมะขาม
ซอสมะขามเดี๋ยว หอมนะคะ
<laughs> มันก็จะหอมมะขาม
หอมมะขามหอมหอมเจียว
ใช่
แล้วก็ฉ่ำ
รสชาติชุ่มฉ่ำ
ในในซอสเนี่ยมันไม่มีความเค็มแต่ความเค็มเนี่ยมันได้อยู่ซึมซับอยู่ไปในเนื้อเนื้อหมูแล้ว
เนื้อหมู ใช่
แล้วก็มีกลิ่นพริกไทยด้วย
พริกไทยนิด
ต้องมีเดียมนะคะคุณผู้ชมอร่อยมากมากอันดับต้นๆคุณผู้ชม ดีดีค่ะ
ๆอาตุยแต่ยังไม่หมดนะคะเรายังมีไอศครีม
ค่ะ
homemade ที่ทำที่นี่จับมาเสิร์ฟให้อาตุยด้วย ไอศครีมมะม่วงหาวมะนาวโห
ค่ะ ที่พระรถเมรีเหรอคะ
ใช่แล้ว
สีน่ารับประทานมากสีชมพู
อร่อยมากขอบอก
กลัวรสชาติจะหน่อมแนมหรือเปล่าคะพี่มันสีชมพูเดี๋ยว
<laughs>
อืม มันจะเปรี้ยวอมหวาน
ถูกต้อง
แล้วมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของมัน
ใช่
มันไม่เหมือนอะไรเลยนะคะไม่สามารถบอกคุณผู้ชมได้เลยว่ามันเหมือนอะไรเป็นเอกลักษณ์แต่มันหอมมาก
ใช่ ใช่เป็นเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ เป็นเอกลักษณ์ นอกจากมะม่วงหาวมะนาวโหแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทุเรียนแล้วเนี่ยยังมีองุ่นยังมีตะลิงปิงยังมีอะไรกล้วยหอมชีสอะไรตั้งหลายอย่าง
อืมต้องมาลองชิมดูนะคะทุกอย่างจากวัตถุ
ต้องมาลองชิมดูมีหลายรสแต่วันนี้อาตุ๋ยอาจจะชิมไม่ไหว
ไหวค่ะไหวค่ะ เดี๋ยวตอนพี่พลมารายการต่อไปเดี๋ยวอาตุ๋ยไปชิมไอติมค่ะตอนนั้นนะคะ โอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะ วันนี้ชีวิตในจังหวัดนครนายกที่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ
ใช่
แล้วก็วันนี้นะคะ คุณอัญชลีชัยทรัพย์พี่อันของเรานะคะ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว และกรรมการผู้จัดการชลพฤกษ์รีสอร์ทนครนายก สละเวลากับเราทั้งวัน คุณนายเจตลาดต้องขอบพระคุณพี่อันเป็นอย่างสูงนะคะกับขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ ทางรายการคุณนายจ่ายตลาดก็มีผลิตภัณฑ์ดิชแฮปปี้มอบให้พี่อันนะคะ ดูแลชลพฤกษ์รีสอร์ทนะคะ และที่สำคัญนะคะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะพ่อแม่พี่น้องที่ตลาดบ้านนานครนายกนะคะ ที่ร่วมกิจกรรมนะคะ
ใช
แล้วก็ให้เราชิมอาหารอร่อยๆวันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขมากๆขอบคุณด้วยค่ะ
่ ดูแลเราใช่แล้ว
พี่อันค่ะวันนี้ค่ะอยากให้พี่อันนะคะ เชิญชวนคุณผู้ชมให้ได้มาเที่ยวจังหวัดนครนายกกันค่ะ
นครนายกไม่ไกลเลยนะคะจากกรุงเทพเดินทางแค่ชั่วโมงเศษๆเท่านั้นเองมาแล้วเนี่ยก็จะได้พบกับธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย มีวัดวาอารามให้เราไปกราบไหว้ได้ฟังธรรมะแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมได้นอกจากนั้นเนี่ยท่องเที่ยวผจญภัยก็มีหลายอย่างทั้งล่องแก่งปีนหน้าผารถ เอ ที วี บี บี กันนะคะ
อืม
มาเที่ยวได้หลายๆครั้งนึกอยากจะมาเมื่อไหร่ก็เดินทางมาได้เลยนอกจากนั้นเนี่ยอาหารอร่อยมีให้เลือกชิมได้ทุกมุมตลาดทุกร้านคุณภาพรับประกันค่ะ
วันนี้เต็มอิ่มมากๆเลยนะคะสำหรับคุณนายจ่ายตลาดค่ะ แต่เวลาของเราก็หมดลงไปแล้วนะคะอาตุ๋ยและพี่อันลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่พฤหัสหน้า เก้าโมงครึ่งนะคะ ที่โมเดิร์นไนน์ทีวี วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ